ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนดูควายดีต้องดูอย่างนี้อย่างนี้นะ <laughs> จะบอกให้ทับทันอุทัยธานี
ยืนมองควายข้าน้ำตาไหลปลีหลายปีอยู่มาเป็นเพื่อน
มา ครับมาดูลักษณะของควายดีกันว่าเขาดูกันอย่างไร
คุณลักษณะที่ดีดูยังไงพี่ชี้เลยอ่ะ
คิ้วขาวแก้มจ้ำเขาใหญ่กะโหลกใหญ่ขามีถุงเท้านี่ครับมีอ่องคอเล็บใหญ่ครับเล็บกะลาอกใหญ่คอใหญ่ครับหนาโครงสร้างใหญ่โตหลังตรงครับผิวสมบูรณ์ออกสีเทามีเหือจมูก
ดูไงว่าเป็นควายเชื่องไม่เชื่อง
ก็ดูที่ตาครับ
อ้าว
ตาครับเป็นมิตรตาซื่อ นี่ครับตาซื่อ
ควายไทยรู้ไหมทั่วโลกยอมรับ เชิญเลยเชิญครับเชิญมาเลี้ยงควายไทย ทำตุ้งทำตั้งอีกทั้งยังต่อลมหายใจ ให้ควายพันธุ์ไทยไทยยืนยาวสืบไปในโลกของเรา แต่ถ้าท่านยังไม่สะใจต้องไปหากำนันโป๊ดที่อำเภอทับทันครับเพราะกำนันโป๊ดเปรียบท่านเป็นปรมาจารย์ควายเลยก็ได้อุทัยธานีเด้อ <laughs> สิบอกให้
ให้ควายพันธุ์ไทยไทยยืนยาวสืบไปในโลกของเรา